ณใจกลางผืนทรายแห่งอียิปต์ที่ซึ่งกาลเวลาได้กัดกร่อนซากอารยธรรม จนเหลือเพียงธุลี มีเรื่องราวที่ถูกเล่าขาน ผ่านกระแสลมร้อนมานานนับพันปี เรื่องราวของรัตติกาลที่ยืนยาวกว่าแสงอรุณ และเงาที่ยิ่งใหญ่กว่าพีระมิดใด ๆ ในความมืดมิดใต้ผืนทรายที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ที่ซึ่งดวงดาวนับล้านดวงทำได้เพียงส่องแสงอันริบหรี่ ยังมีบางสิ่งที่ชาวอายคุปต์โบราณ เชื่อมั่นว่ามันไม่เคยหลับไหล และไม่เคยตาย มันคือความโกลาหลในยุคบรรพกาล คือศัตรูนิรันดร์ของดวงอาทิตย์ คืออสรพิษร้ายที่ถูกจองจำไว้ในตำนาน แต่ทว่าในทุกค่ำคืนที่ดวงจันทร์สาดแสงสีเงินเยียบเย็นลงมาอาบไล้เนินทราย หากใครสักคนจ้องมองนานพอ อาจเห็นเงาดำทะมึนขนาดมหึมา เคลื่อนตัวผ่านยอดทิวทรายอย่างเงียบงัน เป็นเงาของงูยักษ์ที่เลื้อยผ่านกาลเวลา รอคอยวันที่จะตื่นขึ้นมา เพื่อกลืนกินแสงสว่างให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้อีกครั้ง เพราะสำหรับมันแล้ว ตำนานไม่ใช่แค่อดีต แต่คือพันธสัญญาที่รอวันหวนคืน